น้อมนำสายตาท่านมาที่บ้านอันอย่างก็นี่
มันสันกลาง
บ้านสันกลางนะคุณพี่ผู้แสนดีคุณเอ้ยคุณย่า ผู้อ่อนโยนเอาหลานมาเล่นกบนี่ บละลองห้องเสียงกบเอาเฮ้อปอุ้ยฟังเอา อบอบอบ แม่นบอก
ห้องแล้วห้องยังกบ
อ๋อห้องอย่างกบเอา
เออห้องจะห้องกบ
เอาบ่ะดูต่างเล่นเบย เอาบ่ะวันนี้วันดีสีแกวัน
บางทีบางทีห้องถ้าถ้าจับเอาวันเขียดเอาอึงไปถ้าผลจอหน้ากันนะมันอย่างเงี้ยปากบุบบุบ
อืม
มันเงี้ยปาก แต่มันบ่ห้องมันอย่างเงี้ย
แต่โยนจะอีมันก็บ่ได้บ่ได้ช่ำเนาะ
มันเป็นอย่างเจ้าพ่อมัน
บ่เป็นอย่างเพราะความแข็งแรง
มันก็มันกระโดดวิดสูงอยู่แล้ว
อ๋อธรรมชาติเขาจะกระโดดอยู่แล้วเนาะกบ หมูเฮานะครับที่บลากำกบขว้างไปนี่เป็นธรรมชาตินะกบมันจะต้องชอบกระโดดอยู่แล้วนะครับนอมันก็บ่มีปัญหานะครับ เออมันจะมีปัญหาที่คนอิดอันนั้นประเดี๋ยวนี้นะ คนอิดคือแม่อุ้ยมันจะพอบ่ได้ อ่าบลาบลานเนี่ยมันแบบอิด
พอแล้วนะยายจะปิดปิดกระเบียงแล้วนะลูก
ละอ่อน นั่น อย่าย้ายจะปิดโครงการแล้วนะครับ
ปิดกระเบียงแล้วเด้อ
ปิดกระเบื้อง เออ ถ้าปิดแล้วมันจะไหลเข้าไปคนเดียวมันแหละ
เจ้ามันจะวิ่งเข้าคนเดียว
อ๋อครับขั้นตอนปิดอันนี้กับนี่ลองพอเนอร์ กบมันเสียงตีลวกอ่ะเนาะ อ้าวปิดละ เขาจะเป่านกหวีดห้องมันเข้าก็กับวันนึงจะเข้าคนเดียว
เข้าเองเจ้า
เข้าเอง นึกนึกว่าเขาปบมืออีเหมือนบ่ปบเนาะ อ๋อบ่ต้องปบเนี่ยครับเนอหันละ นั่นจะเข้าไปค้อนกันฮั่นอืม
กบจะได้เข้าแล้ว กันลบหมดอ่ะ
เออ
เป็นหูตีของเปิ้น
ถึงถึง ถึงกบถึงขนนะเนาะอันไหนปลอดภัยก็ไปหั่นอิเตอร์นา อืม
งงไม่ปวดปวด จะห้องจะห้อง
นั่นกรรมวิธีง่ายๆเนาะวิธีนี้จะต้องเอาผ้าแหละ ผ้าเต้นประมาณ สามคูณหกเนาะ เป็นผ้าสีดำอย่างหนา ตั้งข้างต้อมด้วยตาข่าย
เจ้าแต่ครูเมียง
อันตัวมันน้อยงูจังมายืมไปกินก็
มันกับเคยมีน่ะ
ครับ
อันลูกหันอยู่มาเลาะเลาะข้างเนี่ย
เออจัดการเลย
แต่มันก็เข้าบ่ได้อะก้า
งูอย่างนี้
โอ้
งูไซ
งูงูไซงู
สปะ
เจ้างูจะป้าเขาบ่หันมันเอาเพียหันมันหันคนมันกับป้าอย่างเงี้ยมันอยู่ใกล้บ้านน่ะ
อืม เนาะ ถ้าอยู่ไก่นี่จะบัดบัดได้กินนะเนาะ
ถ้าอยู่ไก่นี่บ่แน่ เจ้า
ถึงแมวถึงหมานะเออแมวมันโตนกันนี่
บ่เนี่ยเจ้าแมว
เออแมวดีเนาะแมวบ้านเทศดี
หมากับบ่คุย
เออ มาบรรลาเนี่ยม่วนคนเดียวแต่น่ะ
มันเดี๋ยวเจ้าไปก่อนนะ
เออปล่อยมันเล่นอยู่นี่แหละ เออเล่นอยู่นี่เนาะบาลาเนาะคนอื่นเป็นไปเล่นอย่างอื่นเขาเล่นกบดีกว่านะ อ่าบาลาร้องเพลงให้อีปอฟังเพลงเอา เพลงกบเอากบเอา มา
ร้องก็
อืม
จับกบ
เพลงจับกบมา ปัดโทษ
ร้องเพลงจับกบเหรอ
เป็นตัวอย่างที่ดีของลูกหลานนะครับเด็กอนุบาลสามารถเลี้ยงกบนะครับอยู่กับกบ ผมจะคลิปหน้าจะไปแอวที่โรงเรียนให้ดูนะครับว่าวันหนึ่งเขาจะเอากบไปเล่นที่โรงเรียน ก็แปลกเพิ่งได้รู้ เออกำลังหู้ละออนเอากบไปเลี้ยงที่โรงเรียนใส่ถุงไปแหละ
เจ้าใส่
ต้องต้องมีน้ำตัวเนาะ
น้ำใส่เหี่ยน้อย
อ๋อหมายความว่าแม่อุ้ยมันจัดการให้เรียบร้อย อืม
มันไม่ใส่คนเดียว
อ๋อและ
น้ำลากกระติกน้ำกินที่เปิดย่างมานานมันจะไปเปิดใส่คนเดียว
อืม แล้วมันเอาอาหารไปให้กบกินตัวแหละ
บอกไปเจ้า
กบก็บ่เป็นหยัง
ก็เป็นอย่างเนี้ย เรียกกับไปปล่อยเนี้ยแล้วไป
อืม อ๋อเออ
เล่นไปเล่นมาหมูหลูไปหลูมา คิดหนี แล้วไปเหีย
รายจ่ายต่อได้เนี่ยลงทุนนี่
กะอาหารถ้าว่า
ตัวหนึ่งรุ่นนี่
โลหนึ่ง โลหนึ่งก็ได้อยู่อาทิตย์หนึ่ง
อืม
ถ้าเขาไม่ได้ให้มันเยอะ
มีมีกำไรอยู่เนาะ แนะนำผู้มือใหม่ฮัดครับจะเลี้ยงเอ
ก็ ก็ได้อยู่นะเจ้าถ้าอู้ถึงเลี้ยงนะถ้าเลี้ยงจะคนที่เปิ้นเลี้ยงขายแต่เปิ้นกะ
แหละ
เลี้ยงหัวอาหารเนาะเลี้ยงหัวอาหารเยอะๆเจ้าเขาเลี้ยงคือเขาเลี้ยงไปไปพอเผา
อ๋อไอไอเขาเลี้ยงสมัครเล่นบ่ได้เน้นต่อได้เนาะ อ๋อ
คือลูกคือหลานฮุคือมัน
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
อันนี้ตัวเองเนี่ย
ใช่ ฝึกละอ่อนเนาะ
คือคือมัน จับ
อืม
ต้องเคยกับซับกับอย่างของมันจ่างจับ
อันนี้ อ๋ออันนี้หมายความว่านโยบายต้องการให้ลูกให้หลานเนาะ
เจ้า
เออก็เป็นการศึกษานอก พื้นที่เนาะ
ถ้าถ้ามันใหญ่
นอกโรงเรียน
เยอะมากอะถ้าใครสนใจที่ว่าจะซื้อเอาไปกินอีกกะขายอยู่แต่ก็บ่ได้ประกาศว่าขายกบเด้ออีบ่ได้ประกาศ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
หมู่ก็มาแอวบ้านมาหันกะถามอ่ะขายก็
หมายความว่า โดยแท้จริงอยากสอนลูกหลานเนาะ
ใจก็บ่ขายนะไอ้ดูมันเลี้ยงไอ้ดูนะ
อ๋อมันมันชอบเล่นเนาะอ่า บ่ว่ากันเนาะไปซื้อตั้งใดลูกกบนี่
บ้านปลาค้านี่เจ้าปลาค้าไหม
มีเปลือเนาะเปิ้นเพาะ บลาระวังเนอลาเนอเอามา อ่าวันนี้วันนี้ดูพระเอกตัวน้อยมา
อ่าจับมันละ
<laughs> มันยังบ่แล้วใจเนาะ
เอามาอาบน้ำ
อ๋ออาบน้ำกบ กบบ่เคยอาบน้ำมา อ่า อืมมา มา อ๋ออาบน้ำให้กบ เด็กชายอะไรครับเนี่ย
อั่งเปาครับ
อังเปา อังเปาเงยหน้าขึ้นมาให้
อั่งเปาพอนี่ลูกอั่งเปา
อังเปาครับ อังอังเปาหยบหยิบมาเลยหยิบโชว์เอาเอามาโชว์โอ้โหอังเปาอาบน้ำให้กบกบตัวนี้ชื่ออะไรครับอังเปา
เปา
ชื่อเด็กชายอะไร ชื่อกบอ๋อ ไม่ได้มีชื่อเด็กชายนะชื่ออย่างเดียวเขาชื่อกบ
เด็กชายกบ
นะ กบ อ้าวอังเปากบมีทั้งหมดกี่ขาเอ้า
กบกบมีสองขา
ฮะ
มีสี่ขาค่ะลูก
อ้าวกบ
กบมีสี่ขาครับ
เออชมเชยเนอะชมเชยแม่อุ้ยนะครับแม่อุ้ยเนอะขอได้รับเกียรติจากทางบริการบรรณกักเนอะนะครับ ที่ได้ เสนอแนวคิดดีๆ การเลี้ยงกบนะครับและสอนลูกสอนหลาน คือปะกับบรรยากาศจีอีบักเกยปะกำเจียเนอะ อ่าผมจะนำข่าวดีในการสอนสั่งลูกหลานให้เป็นคนดี
นี่แต่หมูหัวนี่นะ
เออก็เป็นขั้นตอนหนึ่ง
งูก็บอกหัวนะเจ้า
อ๋อระวังแต่ต้องบอกฮือฮู้ว่างูบางทีมันมีพิษเนาะ
ไส้เดียน หันไหนบ่ได้เลยจับเอามาใส่อุ้งมือเต้นดับดุกดับดุกดับไปกำเขาแม่มันด่าหัวมันให้
อ๋อ เออเออ ยังยังอื่นสนับสนุนเนอะอ่าปออุ้ยสนับสนุนนะครับแต่ว่างูนี่ห้ามไปใกล้มันเนอะ
มีน้องหลานเคยคนบุกมาเนาะมันมือคนปากกล้ากำมันกำลากไปเลยอ่ะ
อืม งูกว่างูมีพิษบ่ได้
แต่ว่าเขาว่าจะไปเพื่อมันจับนะนี่นะแต่ว่าหมูหัวเนาะมันกล้าจับนะเอามือคนบอกกล้ามันกล้าน่ะนี่แล้วลากกับอีกอย่างหนึ่งไส้เดียนมันบอกหัวเนี่ย
อืม อืม ใช่ อ๋อ อ๋อถ้าถึงระดับจับ กบได้นี่ไส้เดือนอยู่
อัน
นอกสายตามเขาละนะ
ผมน้อยจะได้จับไส้เดือนมันคือกบกินนะ
ครับก็ถือว่าเป็นแรงเออยังบอกพ่อ พ่อไส้เดือนทำกรรม
หลานเขยมันพ่อไส้เดียนขายเนี่ยแล้วมันไปช่วยอัน
อ๋ออ๋อ
วันทิ้งเวลาเขาเปลี่ยนกระมังเอาที่มันไปทัด
อืม อืม
แพ็คถุงเนาะแล้วก็แยกแม่มันไปไว้เห็นเห็นกระถางหนึ่งนี่เนี่ย
อืม อ๋อ
มันก็ไปช่วย
เออ
อันนี้ก็กล้า
สร้างความ เชื่อมั่นเนาะ
จะ
คือแกลูกหลานโอ้ดีแต่
โทรศัพท์โทรศัพท์ อ้าวพอแล้วครับ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามแกรายการบรรณกักจิมครับเนอร์วันนี้ค้นหาละออน อายุห้าขวบถึงหรือยัง
ยังเจ้ายังมาถึงสี่เลย
อายุสามขวบปลาย
สามขวบก็แปดเดือนนี่นะ
มีความกล้า นะครับนั่นเอากบมาฮืบ ปู
ฮัลโหล
ดูใกล้ๆทำเอา
ยัง
โอเคอาบน้ำให้กบนอ อาบน้ำให้กบทำละ เออ <laughs> เอออาบน้ำให้กบเนาะ อาบน้ำกี่ตัวละลูก อาบน้ำกี่ตัวละครับ อ่า เออยังไม่อาบมาเอามาอาบน้ำให้ เออ บอกว่าออกมาจะอาบน้ำให้เนาะ เออมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยายล่างตีนก็หลูกตีนยายหลูกว่า
อ๋อ อาบน้ำให้กบ
เออจะเชื่อมันอย่างหมูในตู้นี่ก็มีเออเชื่อมันอย่างนั้นนะ
อาบน้ำให้กบเนาะ
ระวังน้ำพิษเลยนี่คนน่ะลูก
เอาแล้วนะครับพอแล้วเนาะอาบน้ำแล้วล้างแล้วมันสกปรกนะ
ยังไม่อาบน้ำอยู่
อ๋อยังหลายอีกหลายตัวยังไม่ได้อาบนำ
วางวางห้องวางห้อง้กับเบี้ยงลูกเต้านะ
เออ
ยังไม่อาบ
อ๋อมันเขารู้จักเนาะว่าตัวไหนยังไม่ได้อาบน้ำ <laughs> เอากบอาบน้ำนะครับ เออมันก็กำลังหันเนี่ยนี่ กำลังหู้ขอได้รับความขอบคุณจากทางรายการบ่านวยกั๊ก
มันจ้างคักหน่อยเจียแล้ว
ไอ้นมไอ้ไอ้นมเงยเงยหน้าขึ้นมองกล้องหน่อยครับจะโชว์โชว์ความหล่อ
เป้าเป้าเป้าพอกันนะลูก
ลูก เป่าเป่าเป่าโชว์โชว์สวยๆโชว์สวยๆขอบคุณ